สวัสดีครับยินดีต้อนรับน้องๆนะครับเข้าสู่รายการ PONYTHSHOP Live รายการที่จะพาคุณน้องๆไปรู้จักกับของเล่นให้มากขึ้นกับพี่ไบค์คนเดิม แล้ววันนี้นะครับพี่ไบค์ก็มี Ever After High นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดเพิ่งส่งตรงมาถึงที่ร้านเลยนะครับ ตัวนี้ชื่อรุ่นว่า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  Carnival Date นะครับอ่า
จริงๆอ่ะเป็นคู่ๆอย่างเงี้ยมันจะมีที่เป็นอ่า Date Night นะครับที่มาเป็นเลเวนกับตัวเด็กสเตอร์นะครับส่วน
อ่ารอบนี้นะครับจะมาเป็นตัวอลิสแตร์กับบันนี่นะครับนี่บันนี่บลองส์แล้วก็มีอลิสแตร์วันเดอร์แลนด์นะครับตัวนี้จะเป็นลูกของกระต่ายใน Alice in Wonderland ส่วนตัวนี้เป็นลูกของอลิสเลยนะครับนี่เป็น Daughter of the White Rabbit and Sons of Alice นะครับ ก็เซตนี้น่าจะเป็นเป็นเซตที่ทั้งสองคนไปเดทในงาน carnival เหมือนเป็นงานรื่นเริงงานวัด feel นั้นอะงานแบบ carnival นะครับ ก็น่ารักมากนะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดูเอบันนี่บันเรามาดูบันนี่ก่อนบันนี่จะต่างกับ wave หนึ่งนิดนึงตรงที่ว่า wave หนึ่งเนี่ยเขาจะเป็นหน้าม้า แต่ว่าตัวรุ่นนี้เขาจะเป็นแบบว่าแสกข้างนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วน makeup ก็จะคล้ายๆกันนะนี่สวยมากนะครับ มีหูกระต่ายมาด้วยสีขาวแล้วก็ทาข้างในเป็นสีชมพูนะครับ ส่วนมือเหมือนเดิมเลย จะเป็นแบบมือสีดำๆเหมือนใส่ถุงมือนะครับ แล้วก็มีตรงข้อนี้เหมือน wave หนึ่งเป๊ะเลยนะครับ นี่เป็นชุดเดรสนะครับ แล้วก็ใส่สร้อยคอเป็นสีเขียวๆนะครับ อันนี้ส่วนของกระโปรงนะครับ เป็นรูปเหมือนชิงช้าสวรรค์นะครับ เป็นเดรสแบบนี้น่ารักมากเลย แล้วก็รองเท้าเป็นแบบนี้เหมือนรองเท้าตัวตลก แล้วก็ตรงหัวตรงนี้จะเป็นแบบกระต่ายนะครับ สีออกม่วงอมชมพูนะครับ ส่วนอลิสแตร์อลิสแตร์ตัวโหบอกเลยว่าเป็นอลิสแตร์ตัวที่แบบว่าใครๆก็ทวินหานะครับ มีแต่คนอยากจะได้ตัวอลิสแตร์นะครับ ก็ใส่มาเป็นเป็นเอี๊ยมนะครับ เป็นสายเอี๊ยมสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็มีเชิ้ตแขนสั้นนะครับ สีออกเหลืองๆฟ้าๆ แล้วก็มีโบหูกระต่ายนะครับ เป็นสีเหลือง อ่า อันนี้หน้านะครับ หล่อมากนะครับ ผิวเหมือนจะแดงน้อยลงนิดนึงนะ รู้สึกว่าปกติแล้วผิวจะแดงกว่านี้นะนะครับ แล้วก็อ่ากางเกงนะครับ จะเป็นกางเกงขาสั้นเป็นผ้ายีนนะครับ สีออกดำๆนะครับ ส่วนรองเท้าเป็นสีเขียวเขียว turquoise หรือเปล่านะเป็นแบบเขียวสว่างๆนะครับนี่ส่วนอุปกรณ์ที่ให้มานะครับ ตัวบันนี่จะให้มาเป็นสายไหมรูปกระต่ายนะครับ ส่วนอ่าตัวตัวอลิสแตร์จะได้เป็นตัวกระต่ายตัวนี้นะครับ กระต่ายสีขาว นะครับ ซึ่ง น่ารักมาก โดยกล่องนี้นะครับจะไม่มี stand มาให้นะครับ จากที่สำรวจดูแล้ว ข้างในนี้ก็ไม่มีมันมันแบบว่ามันเล็กมากเลย ไม่มี stand มาให้นะเซตนี้ นะครับ อันนี้จะเป็นกล่องสีแบบกล่องแบบใหม่แล้วนะครับ นี่ แต่ว่ายังมีแบบเป็นรูปลายสันหนังสืออย่างนี้อยู่นะครับ อันนี้เป็นภาพด้านหลังน่ารักมากเลยดูสิ อ่า นี่ถ้าเกิดว่าแบบว่าแกะออกมาแล้วนะครับ น่าจะทำผมตัวตัวบันเนี่ยให้เป็นแบบนี้ เนี่ยให้เป็นแบบเหมือนมีลอนๆอยู่ข้างในนะพี่ว่าจะสวยมากขึ้นนะครับ นี่นี่อลิสแตร์เราก็ทำผมอลิสแตร์ให้แบบว่า ยุ่งๆกว่านี้หน่อยนะพี่ว่าจะน่ารักเลยทีเดียว แต่ว่าตัวกระต่ายน่ารักมากเลยคือ อยากได้กระต่ายอะ แต่ว่า สิ่งที่ไม่เหมือนในรูปโปรโมทนะครับ ก็คือตัวกระต่ายเนี่ยจริงๆเขาทาทาสีมาเป็นสีเขียวๆอย่างนี้ด้วยแต่ว่าของจริงไม่ได้ทานะครับ ไม่เป็นไรเราก็เอาสีอะคริลิกนะครับมาทาก็ได้นะครับ ฉากด้านหลังเห็นไหมเขาจะเป็นเหมือนแบบว่างาน งาน carnival พี่ไปเรียกงานวัดอะงานวัดก็ได้นะอ๋อนะครับ นี่น่ารักมากเลยนะครับ ตัวนี้เพิ่งมาใหม่ล่าสุดเลย ก็ถ้าเกิดว่าน้องๆสนใจนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดสินค้าได้เลยที่เพจ Facebook แล้วก็ Instagram ของ PONYTHSHOP นะครับอ้ออย่าลืมนะครับ สมัครเข้าไปเป็นสมาชิกใน ไลน์ Official ด้วยโดยการ แอท PONYTHSHOP นะครับน้องๆ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe คลิปให้ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วอ้อแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าร้านเพชรอยู่ที่ชั้น หก พันทิพย์พลาซ่าสาขางามวงวานนั่นเอง วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบา
อย่าลืมกด
ย
Subscribe เพื่อติดตามรายการและกิจกรรมของทาง PONYTHSHOP Official ที วี ด้วยนะครับ